เปิดตาที่สามด้วยจักระจุดที่หก
สวัสดีค่ะ เพชรอินไพรดิฉันเพชรดาสวัสดีค่ะค่ะยังอยู่ในเรื่องของพลังแห่งตนนะคะสร้างความสมดุลให้กับตัวของเราเองในฐานใจฐานกายนะคะจิตกายใจนี้แหละค่ะเรามีพลังแห่งตนของเราธรรมชาตินะคะคือส่วนหนึ่งของเราเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติและเราก็สามารถดึงพลังจากธรรมชาติมาเป็นพลังของเราได้เช่นเดียวกันค่ะธรรมชาติมีอะไรในตัวเราก็มีสิ่งนั้นด้วยเช่นเดียวกันเช่น ธาตุดินน้ำไฟลมไฟลมนะคะที่เราเห็นอยู่ในตัวของเรามีเช่นเดียวกันเลยค่ะเพราะเราคือธรรมชาตินะคะค่ะด้วยธรรมชาติมีพลังตัวเราเองก็มีพลังนะคะเรื่องของจักระปราณโยคะเป็นองค์ประกอบเดียวกันนะคะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นไม่ได้นะคะไปด้วยกันเดินด้วยกันเคียงข้างกันนะคะปราณเดินปราณนะคะเปิดจักระแล้วก็ทำท่าโยคะทำให้จักระของเราหมุนเวียนเดินได้ดีนะคะค่ะจักระนะคะจุดพลังแห่งชีวิตนะคะจักระเราคือมนุษย์ที่มีกระดูกเราเป็นเพียงมนุษย์นะคะมนุษย์ของเรานี่ค่ะที่มีกระดูกสันหลังตั้งฉากกับโลกนะคะจักระจุดที่หนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังเพราะว่าช่วงที่เรานั่งสัมผัสกับที่เรานั่งนะคะจุดสัมผัสตรงนั้นนะคะตรงฝีเย็บนะคะนั่นคือจักระที่หนึ่งเหนือจักระที่หนึ่งมาจะเป็นกระดูกกระเบนเหน็บหรือทางยุโรปเรียกว่ากระดูกซาครัมเป็นกระดูกศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นส่วนที่พำนักนะคะเป็นที่อยู่ของพระมารดาผู้ให้กำเนิดนั่นเองนะคะส่วนจักระที่สองนั่นคือกระดูกสันหลังข้อสุดท้ายหรือกระดูกก้นกบของเราตามตำแหน่งที่น้องหมีนั่งอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ขยับขึ้นมาจักระที่หนึ่งเป็นธาตุดินจักระที่สองธาตุน้ำจักระที่สามตรงสะดือเป็นธาตุไฟย้ำไปด้วยนะคะเรียน ย้ำกันต่อไปด้วยนะคะตรงนี้นะคะธาตุไฟแล้วก็มาตรงกลางหัวใจของเรานะคะจักระหัวใจคือธาตุลมมีพลังอย่างแรงเลยเหมือนกันนะคะทุกจุดจักระสำคัญนะคะส่วนจักระจุดที่ห้าจะเป็นกระดูกสันหลังข้อสุดท้ายเป็นกระดูกท้ายทอยของเรานะคะเป็น ธาตุฟ้านะคะอัญมณีตรงนี้ก็คือสีฟ้าเมื่อวานได้ ได้เล่าสู่กันฟังเลยนะคลิปที่ผ่านมาคือเรื่องของฟ้าตรงนี้แหละค่ะเสียงของเราตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นต่อมไทรอยด์นะคะระบบการขยับ ขยับแขนคือแนวระดับคอของเราส่วนนี้จักระที่ห้าจะเป็นผู้ดูแลนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหลายท่านอาจจะเป็นเรื่องของช่องคอของเราหลอดเสียงของเราพลังแห่งเสียงนะคะตรงนี้แหละค่ะนั่นร่างกายของเราจักระของเรานะคะถ้าเกิดว่าหมุนเดินจะเราจะสัมผัสได้ในการพูดกันคุยกันมีพลังแห่งเสียงนะคะนั่นคือจักระที่ห้านั่นคือจักระที่สอง สาม สี่และห้าอยู่ในช่วงของกระดูกสันหลังนะคะเราจะขยับขึ้นไปยังจักระจุดที่หกนะคะตรงนี้จักระจุดที่หกนะคะถ้าเป็นแนวกระดูกสันหลังของเราให้จินตนาการนะคะ พุ่งตรงมายังตำแหน่งนะคะตรง third eye ตาที่สามเนี่ยนะตรงระหว่างเนี่ยนะคะของน้องหมีตรงนี้เลย third eye ตรงนี้เห็นไหมคะจะตรงตำแหน่งตรงนี้กันเลยนะคะให้เห็นเป็นว่าจักระที่หกหรือตำแหน่งตาที่สามนะคะอยู่ตรงกลางไพเนียลแกลนเลยนะคะตรงนั้นเรียกว่าตัวนี้นะคะจะถูกบล็อกนะคะถูกบล็อกไว้ด้วยการเห็นผิดเป็นถูกนะคะตรงนี้แหละค่ะเมื่อเราเห็นผิดเป็นถูกพระพุทธองค์ถึงได้บอกเราเสมอว่าคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆนั้นจะทำให้เราเห็นในสิ่งดีๆนะคะตรงนี้จะถูกบล็อกเราไว้คือเราทำเห็นผิดเป็นถูกนะคะถ้าตรงนี้จักระตาตาที่สามของเราจะถูกบล็อกเพราะฉะนั้นเราก็สามารถปลดบล็อกได้นะคะด้วยการเห็นถูกเป็นถูกนะคะคิดดีพูดดีทำดีอยู่กับสิ่งดีๆสิ่งที่ถูกนะคะอันนี้เราก็จะสามารถที่จะ เปิดจักระที่หกได้นะคะจักระที่หกนี้นะคะคือความสมดุลให้เห็นสิ่ง สิ่งถูกเป็นถูกนะคะ ตรงนี้จะมีเทพยดาที่ปกปักรักษาคือความสมดุลนะคะนั่นคือองค์มหาเทพองค์มหาเทวีพระบิดาพระมารดานะคะที่ปกปักรักษานะคะเรียกว่าหนึ่ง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 ส่วนนี้มีฝั่ง ฝั่งผู้หญิงแล้วก็ฝั่งผู้ชายนะคะเทพเทพ เทพยดานะคะมหาเทพมหาเทวีนะคะก็ที่ปกปักรักษานะคะนั่นคือส่วนหนึ่งเป็นพระศิวะส่วนหนึ่งเป็นพระแม่ปวารวตีหรือแม่พระอุมาเทวีนะคะ <coughs> ชื่อของท่านคือองค์อัฏฐนารีสวนอัฏฐแปลว่าครึ่งนะคะอัฏฐนารีสวนนะคะเราก็กราบสักการะบูชานะคะแล้วก็ให้นึกถึง นำนำแสงนะคะต่อจากจักระที่หกมายังจักระจักระที่ห้านะคะมายังจักระที่หกสีตรงนี้จะเป็นสี ม่วงนะคะจะเป็นสีม่วงน้ำเงินเข้มๆที่มองเห็นนะคะเป็นสีแห่งผู้รู้นะคะให้เห็นตรงนั้นแล้วก็หมุนนะคะให้เห็นแต่สิ่งดีๆทางเข้าของจักระที่หกนี้จะทางเข้ามาวิ่งเข้ามาจากตรงตาที่สามนะคะเข้ามาสู่ตรงกลางตำแหน่งไพเนียลแกรนตรงนี้แหละค่ะเราก็สามารถที่จะหมุนแล้วก็เดินเปิดจักระของเราได้นะคะพลังแห่งชีวิตนะคะมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ วันนี้เราพูดถึงจักระที่หกวันพรุ่งนี้จะมา คลิปต่อไปหรือวันพรุ่งนี้นะคะจะมาย้ำในเรื่องของจักระที่หกเพื่อสู่จักระที่เจ็ดหลังจากนั้นยังมีอีกหลายเรื่องนะคะเรื่องของปราณเดินอย่างไรนะคะเรื่องของโยคะสำคัญอย่างไรสหโจยะสหจโยคะคืออะไรทั้งหมดนี้คือส่วนของพลังแห่งตัวของเรานะคะร่างกายของเราติดขัดตรงไหนเราจะรู้ได้เลยนะคะว่าส่วนไหนที่เราจะต้องบริกรรมส่วนไหนที่เราจะต้องเดินนะคะค่ะก็ขอบคุณนะคะหากคลิปนี้นะคะเรื่องของสุขภาพสุขภาพที่ดีนะคะไม่สามารถหาซื้อได้แต่เราสามารถดูแลแล้วก็รักษาแล้วก็สร้างสุขภาพที่ดีด้วยตัวของเราเองได้ค่ะนะคะหากเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามหรือส่งต่อนะคะสุขภาพดีๆนะคะให้กับคนที่ท่านรักได้นะคะเป็นกำลังใจจะได้มีเรื่องดีๆเล่าสู่กันอยู่ตลอดเวลานะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะเพชรอินไพรดิฉันเพชรดา ขอบคุณและก็สวัสดีพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ